อืมพื้นหน้าโล่งๆพี่น้องเลย บาดเถอะ กองให้งะอยู่พี่น้อง ว้ายมันพอดีเสียวอีตัวนี้ โอ้ยดีนะจนคนลงมาเบิ่ง สร้างหน่อยขับรถผ่านไปผ่านมาอยู่ <laughs> แต่ละมือ <laughs> เออว่ะ เอ้าพี่น้องลองเบิ่งลองเบิ่งครับ เดี๋ยวย่างหามึงจังหน่อย ตรงว่าหลังแดกสิย้อนเอาลงที่แรกสก่อน ขอสก่อนเถอะเว้ย <laughs> เอ้าพี่น้องเลยบาดทีนี้ เอ้าได้เสียวแล้วหนึ่งหลัง <laughs> ฮะ อยู่นี่เองแม่ เฮ้ยขับรถผ่านไปผ่านมาอยู่กันเลย เอ้า คือพี่น้องเดี๋ยว ลองมาอีกครับ หน่อยได้หลายหลังอีดินี่เบิ่งส่งนี่ครับมันมีเบิดนะ เรื่องปะเนี่ยว่าเกาะกลางๆพุ่นก็น่าสิมีนะพี่น้อง เดี๋ยวยางไปเบิ่งพุ่นนํครับ เพิ่นกำลังไถล่ะเดี๋ยวเพิ่นสิไถก่อน <laughs> โอ้ยหล่องลอยมันธรรมดาเด้พี่น้องเอ้ย โอ้โห บุ้ย คักพุ่น มุน แม่นเบิดครับนี่ พุ่นห้อยกัดพุ่นสะกองอัญญะอยู่พุ่น เอา <laughs> รอดก็เกินไปแล้ววะมือนี่ เออชัดปานนี้นะถ้าบ่ได้โตนะ <laughs> พี่น้อง มันถึงขั้นพอแต่อยากเสียกเลิกดักหนูพุ่นละ เอ้าลงไปเบิ่งพี่น้องนี่ล่ะในทิวนี่อือบ่ ขยับออกมาจากไม้พุ่นพี่น้องเมื่อกี้นี่สิไปอยู่ไม้พุ่นนะ ยางเลาะมานี่ ตามคันคว้างเลยครับนี่ไปนี่โอ้ ยพี่น้องเลยโอ้พุ่นนะ อัญญะอยู่ พุ่นนะ เอ้ย สร้างรอยตาทั่วได้ยังไงวะ <laughs> ขับรถผ่านอยู่เอาแล้วพลาดแล้วพลาดอีกอยู่บ่เคยลงมาเบิ่งจักเทื่อครับเห็นมันโล่งๆนะพี่น้อง โอ้โหที่ไหนได้พี่น้องเอ้ยยางลองเมื่อกี้นี่บานเบิดเลย เนี่ยห้อยกัดนี่สะเบิดเลยเนี่ย โอ้คืนคืนนี่มีความหวังอยู่พี่น้องเอ้ย เอาเดี๋ยวใส่นะครับเดี๋ยวสิค่ำแล้วพูดเดี๋ยวเว้นสิตกดินแล้ว เพิ่งได้ห้าหกหลัง <laughs> เดี๋ยวใส่ขึ้นไปนี่แล้วพี่น้องเดี๋ยวว่างนี่หลังนึงเฮ็ดไว้อยู่นี่เอาแก้วพี่น้องเอ้ย แต่งหน้าดีๆเด้อพี่น้องเลย งับปั๊บคอเลยเด้อลูกเอ้ย น้องเอ้ยได้รุ่นกันละพูดอะ อุ้ยอุ้ยเพิ่น พี่น้องเอ้ยพูนลงมานี่ บ้าเถอะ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 แจ๋วพี่น้องเอ้ย เบิ่งพี่น้องหลังนี่เขามาไล่ล่าหนูโทนกันครับ ว่างไว้โดดๆเลยพี่น้องเอ้ยอยู่ไก่หมู่พร้อม ทางกัดบ่มีดอกพี่น้อง แต่สร้างหน่อยว่ามันเป็นคลองน้ำ บักหำใหญ่มันน่าสิแล่นกินน้ำคลองน้ำพี่น้อง มันบ่กินหรอกครับส่วนมากนะพวกนี้ ติดสัตว์ <laughs> มันแล่นหาตัวเมียครับ มันจะทิ้งกินทิ้งสร้างอาณาจักรครับ มันจะทิ้งกินเหี่ยวไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อยของมัน เอาพี่น้องลองเบิ่งเพื่อให้ตัวเมียตามหามันเจอ นี่มึงมาให้พี่น้อง ครับ หกอยู่ในคลองมันน้ำซุ่มๆบ่น่าสิ มันเลยบ่มีห้อยมันบ่อยู่ครับปูนที่สร้างหน่อยดักมันอยู่ปูนนะครับ เอา ลองเบิ่งพี่น้อง อันนี้เฮาดักจับบัก คิดว่าบักหำใหญ่มันสิเลียนพันนะพี่น้อง เอาลองเบิ่งครับเดี๋ยวมาลุ้นกันตอนแรกนี่ ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องผม <laughs> บอกมาคือเก่าเลยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ คำนี้ยังไง <laughs> ก็ลองดูเมื่อกี้ก็ได้สิบกว่าหลังอยู่ครับสิบสี่ สิบห้าหลังอยู่ ถือว่าโอเคนะพี่น้องนะแบบไม้ข้างหลังเห็นไหม จวดเลยว่าดงนั้น <laughs> เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งดงข้างหน้าพุ่นพี่น้องมาที่นี่ ยังไงได้อีกสักสี่สาหาหลังก็พอตอนนี้เป็นเวลาหกโมงครึ่งแล้วนะครับ ค่ำแล้วกี่ได้เบิ่งนาฬิกาหกโมงยี่สิบเจ็ดแล้ว เอาโอเคครับพี่น้องเดี๋ยวตอนแรกยังมาลุ้นกันเลยครับดีกว่า ว่าเดี๋ยวมันสีค่ำครับยังนิดหน่อยก็ให้ได้ดักได้อีกสัก สี่สาหาหลังเนี่ย <laughs> เดี๋ยวคุณไปเบิ่งเทิงหุ่นนะครับ เพราะว่าแถวนี้เพิ่นไถแล้วนะพี่น้อง เหมือนมองไปผุดๆพี่น้อง โอ้นะครับ เพิ่นท่านได้ไถนะ ลองเบิ่งครับ อาจสิบ่แน่เด้พี่น้องเลย อ่ะไปครับเดี๋ยวตอนแรกยังมาลุ้นกันเลย <laughs> สิออกหัวหรือออกจาป้าดห้อยกัดสะปานนี้พี่น้องเอ้ยว่ามันมั่นใจคักละไป เออตรงนี้ละสี่หางห้าหางอ่ะอ่ะฟังหน่อยว่าแบบ แบบนั่นเลยล่ะบ่โกหกกันเลยล่ะ แต่ตำสี่หางห้าหางเดี๋ยวบ่แม่นแล้วพี่น้อง <laughs> จุดไฟเผาถิ่มแมงเลย <laughs> ไปครับตอนแรกมาลุ้นกันครับผม โอ้ยจนได้ไต่ไฟใส่พี่น้องเลย <laughs> มาชนกันกับพี่เพิ่นพอดี <laughs> หมายที่สองนี่ดักได้หลังเดียว <laughs> เพิ่นก็มาเฮือนค่ำๆเอาก็เลยให้เพิ่นใส่ซะ อย่างหน่อยก็เลยได้ใส่แค่นี้แหละครับ <laughs> ทั้งเบิดยี่สิบหกหลัง ทั้งนั้นยี่สิบหกยี่สิบหกเหลือสาม ก็ได้ใส่อยู่ทั้งหมดยี่สิบสามหลังนะพี่น้อง เหลืออยู่สามหลังที่จะไปหย่อนมองได้แต่ป่านนั้นก็ไต่ไฟใส่พอแห้งเลย <laughs> สับๆซ้อๆใส่แล้วล่ะพี่น้องบ่ได้อ่อนซ่อนนะครับ <laughs> เอาโอเคครับว่าเป็นหยังเดี๋ยวมานั่งรอลุ้นกันจักคราวนึงแป๊บนึงก็จังไปเลาะเนาะพี่น้องเนาะ ครับผมเพราะว่าสร้างหน่อยของงานหาทุ่มนะครับ ไปครับพี่น้องบาทที่นี่ สองทุ่มครึ่งแล้ว ลองมึง สิได้กำจักสองสามหางบ่ อืม โอ้ย หลังแรกก็คือแววแต่เนาะพี่น้องเอ้ย <laughs> ดำคือลือม่นอิงติ่งอยู่ <laughs> ขี้ไตโอ้ยเนาะ ห้วยห้วยมันมีแววแล้วเด้พี่น้องแบบนี้ แววบ่ค่อยดีเด้นี่ <laughs> เอ้า เดี๋ยวไปครับหลังสอง สองว่าจังได เงย ปานเขียวตายบาดที่นี่ <laughs> ห้วยห้วยพี่น้อง คืออยู่บ่นี่ หลังนี้สับสับเสาะใส่ทางพี่น้อง เอ้า ไอ้หาย เฮ้ย หลังนี่ดักทิมทิมเสียๆนะนี่ เฮ้ยอาวุธผู้คาล่ะ อุ้ยเห็นเสือกอยู่พี่น้องปลายเสือก อุ้ยอุ้ยปุ่นเห็นวงกับดักแล้ว โอ้เห็นแล้วพี่น้อง อืมยิงแขวกิกซิกอยู่ แม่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  นี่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  โอ้ย ดักทิมทิมเสียๆสำนักหลังนี่ เฮ้ย บัดสิได้กินได้กินน้ำหลังยังสี่ติ โหพี่น้องเลย เอ้าสวยงามครับ แก้วเตรียมแรก <laughs> แหกมัน กับดักก็ได้ สิมีตัวเดียวนี่บ่พี่น้องเอ้ย เป็นไปบ่ได้นะดำ ดำ ดำ เฮ้ย มันดำคักดำเนี่ย ดำบ่พอมันอิงติ่งอยู่ <laughs> เฮ้ยไปพี่น้องเสียลม มาดงนี่ครับพี่น้องบัดที่นี่ แรกมาชนกับพี่มันอยู่อยู่ดงนั่นครับ มันเป็นป่าหญ้าขนทั้งเบิดเลยนะพี่น้อง แต่ว่าเราดักนั่นแหละแต่ว่าสร้างมันมาดักนี่ ว่าให้เพิ่นดักซะทั้งนั้นเพราะว่าเพิ่นก็มาค่ำๆเนาะ <laughs> เฮามันได้ดักแล้วไงครับไม้พุ่นพอแล้ว แบ่งกันอยู่แบ่งกันกินพี่น้องเอ้ย พุ่มเอาเนาะน้อยๆนี่ล่ะ นั่นหายอีหลีพี่น้อง เอาไถเฮ้ยเสือก ไปใส่ว่า อ้าวพี่พี่น้องเอ้ยดำๆอยู่พี่ <laughs> เออ พี่ เอาได้แล้วสั่นเต็มสองอ่ะ อื้อหือ แก้วพี่น้องเอ้ย เอาได้เสยวะ อ้าว แก้วแก้วพี่น้องเอ้ย สุดยอดโอ้ยขออีกจักหางนี่เด้อปูเอ้ย <laughs> พี่น้องเอ้ย หมกกันไว้นำคลองนี่ล่ะ สักหน่อย นี่ สับๆใส่เลยล่ะ พี่น้องเอ้ยคือเห็นแหละครับ <laughs> สองตัวแข็งแมง <laughs> โอ้ยอาวุธแต่ว่าที่กี่หลังไว้ดิยี่สิบสามหลัง <laughs> โอ้โห พี่น้องเอ้ย <laughs> แต่ดักหนูมาเนาะ เอ้าถึกมือบ่หมานพี่น้องเอ้ย โอ้ยมันหลอกสายตาคักแน่แท้ไหมนั่นไหมหรือมันทันได้ออกวะพี่น้อง มันบ่เป็นห้อยตะกะแตนปะตะกาดอกนะกัดหญ้าไหมสะอยู่เอารถ ไม่ไม่พร้อมขี่ก็ไม่ไม่ เอ้ารอลุ้นกันมื้อเช้าพี่น้อง สิคือบ่ ถ้ามื้อเช้าบ่ได้นี่จุดไฟเผาแมงเลย <laughs> มันใส่ <laughs> อ่ะครับผมมื้อเช้าพอกันไหมครับผมราตรีสวัสดิ์ครับ อรุณสวัสดีช่วงเช้าๆพี่น้องเพิ่งเลิกงานครับ เอามาลุ้นกันดูพี่น้องว่า เช้านี้สิมีโตบ่ <laughs> เบิ่งหมายแรก ก่อนครับที่สั่งหน่อยดักมันมืด <laughs> พี่เพิ่นก็ไปดักนั่นแหละพี่น้อง ครับ เมื่อคืนนี่ <laughs> มาจ้าเอ๋กันอยู่ตรงนี้พอดี <laughs> สะดอกว่า โอ้ เอ้าบ่ไปเอาพี่น้องเอ้ย ไปทางไปทางมันเนาะ ดูเพิ่นน่าสิมาดักเพิ่นน่าสิมาเลาะไปแต่เช้าแล้วล่ะเพิ่งส่ง สร้างหน่อยเพิ่งมา เอ้าเอามึงพี่น้องเอ้ย สิคือบ่ มื้อนี้ หลังนี้เมื่อคืนนี่ได้ไปตัวหนึงพี่น้อง เสามาจังได๋อ่ะเบิดโตอีหลี หนูแม่ครับส่งหนูแม่ล่ะ เนี่ยมันห้อยกันกัดแก่นี่พุ่มนี่เอาเจาะหม่องเดียวมันบ่มีหม่องอื่นเลยนี่แหละครับสไตล์หนูแม่ <laughs> บ่คือหนูผู้เด้ หนูผู้นี่จ้างมันก็บ่กัดให้เห็นครับ <laughs> อ่ะน้องบ่เป็นหยัง หลังสองครับพี่น้องอยู่นี่ อยู่วะ หืม อิหยังวะ โอ้ย สัตว์ปีกพี่น้องเลย โอ้ย เดี๋ยวขออนุญาตเบิ่งนะพี่น้องสักหน่อยให้เบิ่งบ่ได้ครับ เพราะว่า น่าจะเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองครับ เออ เบิ่งกันว่าปล่อยมันได้บ่ ปล่อยบ่ได้พี่น้องเอ้ย อาการสาหัสอยู่ <laughs> ปล่อยไปก็คือสิทรมานเขาตายถึงที่ซื่อ เอ้า โอ้ยมีตันลั่นพี่น้องเอ้ยแต่ละหลัง <laughs> สรุปบ่ได้จักตัวพี่น้องเอ้ยไม้นั่น <laughs> เอ้ยเอาเบิ่งไม้นี่พี่น้องบาดนี้นี่ ให้ไหลเขาเลยดิไม้นี่อ้าว แต้มแรกพี่น้องไม่ออกดึก หืม นอนเฮ็ดเครียดเลียดอยู่บัดที่นี่ อืม โอ้ยเพิ่นออกเด็กนี่ว่าพี่น้อง ว่าอยู่ห้อยกัดปานนี้เสือ เอามันครับสั่นคุณ เฮ็ดสบลบอยู่กับดักสร้างหน่อย <laughs> ลองเบิ่งพี่น้องหลังแรกมีแววนี่หลังสองหลังสามก็ต้องมานะ โอ้ย เสียดายแท้หลังนี่ โอ้ยเฝ้าเสยพี่น้องเอ้ย หยังวะ โอ้ยเสียดายขนาด เอ้าบ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ยขาดมันบ่ถึง หลงให้ดีใจแต่หลังแรกนี่บ่พี่น้องเอ้ย ถัดมามิดอิ่มติ้มเบิดเอ้า นี่ดีพี่น้องได้อยู่ อื้อหือ ตะหลุนงามๆพี่น้องเอ้ย เกี่ยว เบิ่งห้อยกัดมันก็หลายหลายเด้อพี่น้องพู้นนะ มันธรรมดานะครับเอ๊ะเบิด นะทางเพิ่นน่ะ เป็นไปว่าเดี๋ยวมีหนูซ้ำนี่ นี่พี่น้อง พู้นน่ะ มาหน่อยสั่งหน่อยเบิ่ง เบิ่งพี่น้องพู้นน่ะ ห้อยกัดทั้งนั้นนะครับเนี่ยพู้นน่ะ หญ้านี่เป็นลำๆพู้นน่ะ ว่าโน่เล่นดิ <laughs> เบิ่งอาวุธบาดที่นี่มิดจีรี <laughs> โอ้ยเนาะ อีมันน่าแปลกมากเลยนะพี่น้อง หรือว่าหนูมันโดนสั่นตอกก็บ่รู้นะเพราะว่ามีห้อยคนเข้ามาอยู่ครับแต่ว่าบ่มีห้อยกับดัก เบิ่งไง มิดเบิด โอ้ยพุ่นน่ะเบิ่งห้อยเพิ่น เทิงพุ่น เอ้ มันน่าแปลกขนาดพี่น้อง <laughs> ใหม่ๆทั้งนั้นเลยนะครับ โอ้ยมันหนูโดนสั่นตอกไปอยู่พี่น้อง นั่นนะ บ่ได้มีนะพี่น้องมิดจีรี แต่มาเบิ่งห้อยกัดครับบัดทีนี้ พูดน่ะ สะอยู่ โอ้ย พูดน่ะ ทางนี้ใน โอ้ยพูดน่ะ งอพี่น้องเลย เละปันยัง พูดขนาดรอบนอกก็ได้ อืม พูด โอ้เงือดไหล <laughs> นี่หลังนี่แห้งเป็นตะถือพี่น้องเลย นะ มิด ว่ามันเป็นตะถือสุดเลยได้หลังเนี่ย ห้อยขุด ลงมาพุ่น ถึง เมียนเบิด ไหว <laughs> แต่สิแม่นตายตอกพี่น้องก็เจ้าขึ้นหมดนี่ยืนสั่นอยู่เทิงๆนี่เพราะว่าแต่ก่อนนี่เคยมาอยู่ครับ แต่ก่อนก็เขาเจ้าเห็นเขาเจ้ามาสั่นหลายอยู่เทิงๆเนี่ย ข้างหน่อยก็มาดักก็มาถามเขาเจ้าอยู่เรื่อยอยู่ โอ้ย ว่าสั่นบ่เป็นแบบนี้พี่น้องเอ้ย ครับพี่น้องผม ซี่โตแซงแมงพี่น้องเอ้ย <laughs> เอ้ย สุดๆครับ คลิปนี้ ถือว่าห่วยสุดๆเลย เอ้าพี่น้องเอ้ย บ่รู้ด้วยสาเหตุอิหยังนะ คันแม่นนายพรานผู้ใดเห็นหมายนี่นี่โอ้ย สร้างหน่อยคิดคือกันกับสร้างหน่อยล่ะ ฮะมันนี่กดมาเป็นละนาวพุ่นละมึงส่งโอ้ยที่ไหนได้พี่น้องเอ้ยผิด ผิดเป้าขนาดโอ้ยเอ้า สงสัยสิแม่นเพิ่นมาสั่นต่ออีหลีล่ะพี่น้องว่ามันมีฮอยคนย่างครับแต่มันบ่มีฮอยกับดักนะบ่มีวางกับดักแต่ว่ามันมีฮอยคนย่างสวนไปสวนมาอยู่ เอ้าพี่น้องเอ้ย โอ้ มันใกล้ถนนเด้อพี่น้อง <laughs> อาจสิเสียงรบกวนในจักหน่อยก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับไปครับพี่น้องอ่ะได้ส่ำใดเอาส่ำนั้นพี่น้องบ่ได้คิดหยังหลายครับผมได้ก็เอาบ่ได้ก็บ่เอาไปมื้อหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องครับผมสวัสดีครับ